เอาละครับ สวัสดีกับผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเรากลับมากับ map Blox Fruits กันอีกแล้วนะครับผม แล้วก็วันนี้ครับเราอยู่กันอัปเดตใหม่นะครับ เป็นอัปเดต week ที่ 5 นะ แล้วก็อยู่กับผลระเบิด rework ครับ rework อีกแล้วนะครับ ผลระเบิด 2 รอบ 3 รอบแล้วนะฮะสำหรับผลนี้ โอเค ซึ่งผมนะครับก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ในคลิปนี้จะมาเล่นตั้งแต่เลเวล1นะครับจน skill ครบเลย มาดูกันนะครับว่ามันเนี่ยจะเท่แล้วก็โหดแค่ไหนครับสำหรับผลระเบิด rework รอบนี้นะครับ แต่เห็นมาแล้วก็คือน่าจะมี M1 ด้วยนะ เออ ก็น่าจะเก่งนั่นแหละนะครับ โอเคครับ อันดับแรกเลยนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยต้องไปเติมผลระเบิดถาวรก่อนนะ ซึ่งก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ไปเติมกับร้าน Bubble Shop นะฮะ ไปเดี๋ยวเราเนี่ยไปเติมกันเลยครับผม อันดับแรกเลยนะครับ เมื่อเข้ามาในเว็บแล้วก็ให้เรานะครับสมัครสมาชิกแล้วก็ล็อกอินให้เรียบร้อยนะครับ เมื่อสมัครเสร็จแล้วนะครับ ก็สามารถใช้งานเว็บได้เลยนะครับผม โดยที่ให้เรานะครับกดมาตรงนี้ดูสินค้าและบริการนะครับ กดเข้าไปได้เลย พอกดเข้ามาแล้วนะครับ ก็เจอกับ list รายการเยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่มี ID เล่นเนี่ย ก็สามารถมาใช้บริการตรงนี้ได้นะครับ บริการจำหน่าย ID นะครับ กดเข้าไปเลย นี่ครับก็จะมีหลากหลาย map มากเลยครับ ของ Blox Fruits ก็มีนะครับ จะมีตั้งแต่หลัก 10นะครับไปจนถึงหลักร้อย ก็สามารถเลือกซื้อกันได้เลยนะครับตรงนี้ แต่ว่าในคลิปนี้ครับเราเนี่ยจะมาเติมผลปีศาจนะครับ เพราะงั้นต้องมาตรงนี้ครับบริการเติม game pass ครับ กดเข้าไปเลย เมื่อเข้ามาแล้วนะครับ ก็เจอ game pass เต็มไปหมดเลยนะ แต่ว่าตรงนี้ครับที่เราจะเติมบริการ gift ผลปีศาจ Blox Fruits ครับ กดเข้าไป เมื่อกดเข้ามาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยหาผลปีศาจที่เราเนี่ยอยากจะเติมนะครับ นี่นะครับผลระเบิดถาวรนะครับราคา 44 บาท เมื่อรู้ราคาแล้วนะครับก็ให้เราเนี่ยเติมเงินเข้าเว็บนะครับ วิธีการเติมเงินเข้าเว็บครับก็ง่ายๆเลย ให้เรานะครับกดมาที่โปรไฟล์ตัวเองตรงนี้ครับก็เจอกับคำว่าเติมเงิน กดเข้าไป เลือกที่ตัวเองเนี่ยสะดวกได้เลยนะ แต่แนะนำนะครับแนะนำเป็นอั่งเปาครับมันจะง่ายมาก มันก็ให้เรานะครับกรอกลิงก์อั่งเปาที่มีเงินอยู่ในนั้น ใครทำไม่เป็นครับสามารถดูวิธีการเติมตรงนี้ได้เลยนะครับผมเมื่อได้ลิงก์มาแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วกดตกลงได้เลยนะครับจากนั้นเงินก็จะเข้าเว็บแล้ว เมื่อเงินเข้าเว็บแล้วเนี่ยก็ให้เรามาซื้อได้เลยนะครับผมก็ซื้อผลนี้นะครับผล BOMB Fruit กดเข้าไปซื้อสินค้า มันก็ใช่เรานะครับกรอกชื่อ username นะครับของตัวเองก็คือชื่อใน Roblox ของเรานะครับ username นะครับคืออันข้างล่างตรงนี้นะครับที่มี at นะครับก็ให้เราเนี่ยก๊อปมาให้หมดเลยนะ เมื่อก๊อปมาแล้วก็เอามาใส่ได้เลยนะครับที่เหลือก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับสองอันนี้ตกลงสั่งซื้อครับเรียบร้อยครับทีนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับในระหว่างการเติมนะครับเราเนี่ยสามารถเข้าไปเล่นได้ตามปกติเลยนะแต่ถ้าเกิดว่าช้ามากเกินไปก็สามารถติดต่อเพจได้เลยนะครับโอเคป่ะเดี๋ยวผมเนี่ยไปรับของเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยเติมไว้แล้วนะให้เราเนี่ยกดไปที่เมนูครับกดไปที่ shop แล้วก็ของขวัญตรงนี้ครับแล้วก็รับได้เลยนะครับดีเลยครับผมผลระเบิด ซึ่งก็มี skin ด้วยนะสำหรับผลนี้นะครับแต่น่าจะต้องทำอีเวนต์เอาไม่แน่ใจว่าอีเวนต์นี่ทำยังไงนะครับมาครับเดี๋ยวเราเนี่ยมาใช้ผลเลยนี่ครับผมสามารถกด equip ได้ครับเรียบร้อย ผลนี้ใช้ทั้งหมด 125 mastery คาดว่าไม่ต้องเติมไม้คูณ 2 ก็น่าจะฟาร์มได้นะครับเดี๋ยวไปรัดเวลเอา แล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยมาตีบอสกันด้วยนะครับในคลิปนี้ก็คือจะตีบอสโลกหนึ่งทั้งหมดเลยนะครับด้วยผลระเบิดนะหลังจากที่ฟาร์มจน skill ครบนะครับแล้วลืมบอกไปนะครับ ID นี้ผมก็จะแจกด้วยนะครับฝากกดไลค์คลิปนี้สักคนละหนึ่งครั้งขอสัก200ไลค์ครับเหมือนเดิมเลย ID นะครับจะแจกไว้ในคอมเมนต์ที่ผมเนี่ยปักหมุดนะครับไปเริ่มเล่นเลยดีกว่าครับเดี๋ยวจะช้าเกินไปดึกแล้วด้วยนะครับต้องรีบหน่อยรับ quest เลยครับดูว่าจะเท่หรือเปล่าสำหรับผลระเบิด rework อีกรอบหนึ่งใส่โค้ดก่อน JCWK นี่เลยเมื่อกี้ครับน่าจะเห็น skill แล้วแหละนะฮะมันน่าจะลั่นออกมาครับเมื่อกี้อ่ะลองดูครับ skill เป็นยังไง M1 นี่ครับเป็นการโยนระเบิดแบบนี้ นี่ครับโยนไป damage 10นะครับรู้สึกจะกดค้างได้หรือเปล่า นี่ไงกดค้างได้ด้วยโยนไปเลย damage 13โอ้โหเพิ่มมา3ครับไม่ต้องกดดีกว่างั้น แต่กดก็เท่ครับกดก็เท่นี่ไงก็เท่แต่ว่าไม่สามารถใช้แบบต่อเนื่องได้นะครับมันต้องรอแบบ cooldown เลยนะประมาณ2วิครับ 2-3 วิเอ้ยอาจจะ5วิ cooldown นานมาก เกือบ5วิเลยนะครับ cooldown นานจัดโอ้โหนี่ผมก็ฟาร์มยากเลยดิ ชิบหายแล้วครับ <laughs> ชิบหายละ ผลนี้ M1 ได้แบบลำบากมากครับผมเป็น M1 การปาระเบิดไงมันก็เลยแบบไม่รัวนะครับถ้ารัวมากเนี่ยน่าจะโกงเลยนะครับสำหรับ M1 โอเคมาดูกันครับว่า skill Z จะเป็นยังไง อ๋อก็เหมือนเดิมนะครับแค่เปลี่ยนให้มันสวยขึ้นนะครับประมาณนี้ บึ้มตอนแรกผมคิดว่ามันจะเป็นการต่อยแล้วก็ระเบิดนะครับแบบบาคุโกอะไรอย่างเงี้ย นี่เลยเอาไปกินบึ้ม แต่ก็ยังคงแรงอยู่นะสำหรับผลนี้นะเดี๋ยวอัพก่อนนะครับอัพ Blox Fruits ไปเลยเอาไปกิน เอาไม่ตายด้วยเอาไปกินใหม่อีกรอบหนึ่งบึ้ม บึ้ม นี่ก็ถือว่าใช้ได้ครับไม่ได้แย่สำหรับผลในระดับแค่uncommon หรือเปล่าหรือเป็น common วะสีแบบนี้ขาวๆครับ common แน่นอนคงไม่ถึงระดับ uncommon นะครับ uncommon น่าจะเป็นสีฟ้านะฮะโคตรเท่โคตรอันตรายนี่ skill แรกก็รีไวนะครับรีไวมาก skill 2ใช้25นะครับถ้าจะไม่ผิดสามารถทำ damage ได้ด้วยนะ skill 2นะครับ skill F เนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ครบแป๊บนึง บึ้ม เวล12แล้วนะครับขอฟาร์มถึงเลเวล15แล้วกันตายไหมให้ทาย ไม่ตาย นึกว่าจะตายครับโอ้คาดหวังไว้เยอะ ถ้าเป็นเมื่อก่อนนี่ตายเลยเว้ยถ้าจะไม่ผิดอะเมื่อก่อนนี่ชาร์จได้นานมากเลยนะครับ skill Z ไม่ต้องชาร์จก็ได้มั้งเนี่ยแค่โยนเฉยๆก็แรงแล้วบึ้ม ไปครับเปลี่ยนเกาะนะครับผมไปเกาะลิงครับไปตีกับพวกกอริลลาดีกว่ารู้สึกว่าอัปเดตนี้จะมีอีเวนต์ใหม่ด้วยนะครับเป็นทัวร์นาเมนต์สำหรับคนตกปลามาอัปเดตนี้มีแต่ตกปลานะครับเป็น summer หรอก็เลยเกี่ยวกับการตกปลาเยอะรู้สึกว่าอัปเดตครั้งนี้นะครับจะจบแค่ week 6นะไม่รู้ว่าจะมี season 2หรือเปล่านะครับแบบเดือนหน้า season ใหม่อะไรเงี้ยอัปเดตหน้าน่าจะเป็นของฮาโลวีนอะไรอย่างงี้ไหม <laughs> ไม่รู้เหมือนกันนะมั่วอาจจะเป็นอัปเดต winter นะเพราะว่าเดือนหน้าก็เริ่มหน้าหนาวแล้วนะครับน่าจะเป็น winter เนี่ยขอให้อัปเดตครับอะไรก็ได้ขออัปเดตเถอะจะอีเวนต์ย้อมแมวอะไรก็ได้ครับ <laughs> ขอให้อัปเดตเถอะนะฮะ มาครับ บึ้ม นี่นะ เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะ นี่นะ เอาไม่ตาย เลเวล22 23ครับ ตีบอสได้แล้วตีบอสได้แล้วถามว่าจะฟาร์มถึงไหนครับก็น่าจะเหมือนเดิมนะครับฟาร์มถึงเกาะบาร์กี้สุ่มผลเสร็จรัดเวลอะไรอย่างงี้นะฮะอาจจะเบื่อนะครับผมก็เลยว่าจะลองตีบอสด้วยนะด้วยผลเนี้ยทุกตัวในเกมเลยนะครับจริงๆมันก็ไม่รู้จะทำอะไรไงนะครับสำหรับเวล1จะฟาร์มให้ถึง700มันก็แบบมันก็นานนะครับทำวันนี้ลงพรุ่งนี้อ่ะไม่ทันหรอกนะฮะ บึ้ม บึ้ม ได้อยู่แหละนะครับได้อยู่แหละ โอ้โหแต่ว่า M1 เริ่มเบาครับคิดถึงผลเพนเลยอ่ะ นี่นะ นี่นะเรียบร้อยเอาไม่เรียบร้อยไม่โดนเอาไปกินไม่ตาย นี่นะ ถือว่าตีนานอยู่ครับสำหรับผลนี้ <laughs> มันเป็น M1 ที่ต้องรอ cooldown ไงมันก็เลยนานครับฟาร์มต่ออีก quest หนึ่งแล้วก็ตีบอสอีกตัวครับเดี๋ยวเราเนี่ยเปลี่ยนเกาะกันแล้วเฮ้ย บอสเกิดพอดีครับ เรียบร้อยไป ตีบอสอีกตัวหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเกาะกันดีกว่าโอ้โหส่วน skill ครับขาดอีกแค่5 mastery ครับจะได้ skill F แล้วเกาะบักกี้น่าจะได้เลยนะ นี่นะ เอาไปกินโอ้โหแม่งไม่ตาย เฮ้ยเอาไปกินเรียบร้อยครับ34ไปครับไปเจอกันที่เกาะบากี้เลยเกาะ Pirate Village ครับเกาะโจรสลัดนั่นเองมากันครับเกาะบากี้แป๊บนึงครับขอเคี้ยวก่อน โอเคครับมาฟาร์มกันต่อนะครับที่เกาะบากี้ครับ บึ้ม โอเค โอ้กูจะครบ มา เอาไปกินโอ้ไม่ตายเมื่อไหร่จะตายวะเนี่ย โอเคได้ skill ใหม่ครับเดี๋ยวลองดูชาร์จได้ไหมเอา อ๋อนี่ไง Thunder Mage ครับโอ้โห เอาไปบินได้ครับเอาไปกระโดดสูงโอ้โหสูงแต่ว่าเสียเลือดเยอะมากคือมันก็น่าเล่นแหละนะครับมันก็เท่นะเท่แล้วก็ดูดีมากครับไม่เถียงแต่ว่าผู้เล่นใหม่อ่ะต้องมาเสียเลือดกับการใช้ skill อ่ะคุณแม่งโคตรใจร้ายเลยแม่ง แต่ถามว่าเล่นได้ไหมมันก็เล่นได้ครับมันก็ไม่ได้แบบมันจะเป็นจะตายขนาดนั้นฮะ โอ้อะบึ้ม อ๋อรอบแรกครับมันจะไม่เสียเลือดนะถ้าเป็นสีขาวครับแต่ว่าถ้าเป็น skill สีแดงเนี่ยมันจะเสียนะครับถ้าเกิดว่าใครเนี่ยอยากใช้แบบไม่เสียเลือดแนะนำว่ารอให้มันกลายเป็นสีขาวแบบเดิมก่อนนะครับดูนะ นี่เห็นว่าไม่เสียเลือดแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ย มันจะเสียนะครับเพราะงั้นเราสามารถรอได้ครับให้มันเป็นสีขาวก่อนอะไรเงี้ยแบบนี้ครับมันจะได้ไม่เสียนะเห็นไหม แต่ใครมันจะรอผมถามจริงเหอะนะแต่ก็ถือว่าเป็นข้อแลกเปลี่ยนนะครับถ้าคุณแบบอยากแลกกับเวลาที่มันเร็วขึ้นเอาเลือดมาแลกอะไรเงี้ยนะครับประมาณนี้แล้วก็รู้สึกว่าถ้าเกิดเลือดเยอะขึ้นนะครับเลือดเยอะขึ้นก็จะเสียเลือดเยอะขึ้นด้วยนะครับ ขอฟังสักแป๊บนะครับให้สามารถตีบอสได้เดี๋ยวเราไปเจอกันครับ โอเคเวล55แล้วนะครับปาตีบอสดีกว่านะครับแล้วก็รัด mastery นี่นะ ระวังนะเว้ยสู้พี่ไม่ได้นะไอ้น้อง เอ้าทำไงอ่ะทีนี้แกมันทำอะไรไม่ได้หรอกแกมันกระจอกโอ้กลัวอุ้ยหลบได้หลบได้หลบได้ ว้า แม่งตกใจหมดเลยบังอาจ บังอาจมาก โอเคไปครับไปเจอกันที่เกาะป่าครับสุ่มผลดีกว่าเดี๋ยวผมจะลองดีดตัวไปครับไม่ใช่เรือนะเราจะลองดีดตัวไปครับมันจะถึงหรือเปล่าลองดูฮะลองดูถึงหรือเปล่า โว้ โว้โว้โว้ โว้โว้ เฮ้ยมันจะถึงมันจะถึงมันจะ นี่ นี่โอเคโอ้ยถึงอยู่ random เลยครับได้ผลอะไรเนี่ยได้ผลระเบิดมานี่คือแบบโอ้โหแม่งอุตส่าห์เติมมา40 บาท ผลกระจอกมาครับเริ่มจากบอสตัวแรกก่อนครับก็คือบอสตัวนี้เลย ควรไปรัด mastery ก่อนแล้วค่อยกลับมาใช่ไหม แต่อันนี้แม่งมาตีบอสก่อนนะหมั่นไส้เป็นการตรวจตัวก่อนเนี่ย หย่อนเข้าไป โอ้ง่ายมากครับตัวนี้ ไปเจอกันที่เกาะวอเตอร์เซเว่นนะครับไปเอา mastery ให้ครบ125ครับไม่เยอะมากมาครับเรามา test ดูนะครับว่าผมจะสามารถจัดการมอนได้หรือเปล่า เหมือนจะได้ครับแต่ว่าลำบากนิดหน่อย เฮ้ยแต่มันก็ได้อยู่นะ ลองดูครับ โอ้โหแต่เลือดเหลือเยอะมากเลยอันนี้คือเล่นคนเดียวครับ2 ID นะมันก็เลยลำบากหน่อยครับ บึ้มโอเค ได้มาก็39มันน้อยจังวะโอเค เกือบได้ skill ใหม่แล้วครับเป็น skill X บึ้มเรียบร้อยครับได้ skill ใหม่แล้วเป็น skill X ครับผมมาลองดูครับผม skill X โอ้อะไรอ่ะเดี๋ยวนะ โอ้โหโอ้โห แต่ว่าระเบิดเบามากนี่ครับเป็นการพุ่งไปแล้วก็ grab นะครับก็คือการแตะให้กลายเป็นระเบิดแบบนี้แล้วก็ระเบิดครับโอ้ยังเฟี้ยวยังเฟี้ยว นี่เลย bomb grab แปะระเบิด ระเบิดดิโอ้โหเอ้ยเฮ้ยเกือบ <laughs> แม่งตกใจหมดได้มานะครับ skill ใหม่ โอ้อะไรอ่ะเฮ้ยโอ้เมื่อกี้อะไรเนี่ยเท่มากอ๋อเป็นกับระเบิดเหมือนเดิมนะครับเหมือนกับตอนแรกนะฮะเดี๋ยวลองลากมอนใส่ครับ นี่ไง โอ้โห อ๋อระเบิดทีเดียวระเบิดหมดหรอประมาณนั้นครับมาครับลองใหม่ครับผมเนี่ยอย่างเท่อะมีหน้าอะไรไม่รู้ขึ้นมาลากมาตรงกลางครับให้มันโดนก่อนแป๊บนึงลากก็ยากอ่ะนี่ไงนี่ไงนี่ไง แปะเอาไม่โดนชิบหายละ มาขอฟาร์มต่อแล้วกันนะครับอีกแค่ไม่กี่ mastery นะครับก็จะครบแล้วเดี๋ยวขอไปแบบรวดเร็วเลยแล้วกันมาครับผม mastery สุดท้ายกันแล้วนะครับจะครบแล้วในที่สุดตอนนี้ครับโก้มาช่วยผมนะครับแต่ว่าไม่ได้เข้าดิสกันนะเนื่องจากว่ามันดึกแล้วนะครับมาดูกันนะครับว่า skill จะเป็นยังไงครับ skill V นี่ครับกดระเบิดแบบนี้โอ้แล้วก็ยังไง โอ้โหโหอยู่หน้า AOE เลยนะครับระยะกว้างมากแล้วก็ skill C นะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไม่กดค้างนะครับมันจะออกมาแบบนี้ นี่แบบนี้ครับเป็นการปล่อยระเบิดครับแต่ถ้ากดค้างเนี่ยจะเป็นกับระเบิดนะประมาณนั้นนะครับไปหาบอสดีกว่านะครับตีบอสดีกว่า บึ้ม บึ้มโอเคลองดูครับว่าจะแรงหรือเปล่า ไม่ถึงครับแป๊บนึงนะขอวางกับระเบิดก่อน เดินเข้ามา ว้า โอเคลองดูครับลองดู นี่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 โอ้แม่ง ชิบหายโอ้โห แปะหัวกลายเป็นระเบิด โอ้ยไม่ทันทำอะไรเลยพี่ เดี๋ยวรอ skill V แล้วกันนะครับในระหว่างนี้ก็เดี๋ยวให้เขาเล่นไปก่อนโอเคลองดูครับ ชาร์จแล้ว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  มาดิโอ้โหโอ้โหเอาแปะหัว บินขึ้นฟ้าเลยกลัวเฮ้ยตามมาทำไมเนี่ยเฮ้ย แปะเอ้า โอเคไปเกาะต่อไปเลยให้เขาพาไปครับมาที่เกาะนี้เกาะ volcano ครับ โยนไปก่อนแล้วก็ บึ้ม ที่เกาะนี้ครับมีที่ขาย ability ครับก็คือเรลี่นะมันซื้อเลย Air Jump เนี่ยต้องการมากแล้วก็นี่ครับออร่าครับฮาคิกเกราะ ส่วนแฟนตาซีไม่มีตังค์ครับเอาบอสตายโอเค drop สักอย่างต้องมีแหละนะต้องมีของ drop สักอย่างแหละจริงๆ เปิดประเดิมด้วยไอตัวนี้เดี๋ยวรวมเลยดีกว่าครับผมว่า พี่จ๋า เป็นไงโอ้ไม่เข้าเลย <laughs> ไม่เข้าเลย แปะไปก่อน ระเบิดใส่ระเบิดใส่ไปก่อน โอเค drop สักตัว <laughs> โอ้โหไม่ drop สักตัวเลย เดี๋ยวนะ สายน้ำทองคำเกิดคืออะไรน่าจะเป็นอันนี้นะครับเขาเรียกว่าอะไรนะเอา ดูมันทำดิ มันปิด PVP แล้วมันก็ยิงผมอ่ะโอ้น่าเกลียดจัดอ่ะเมื่อกี้มีน้ำวนนะครับน้ำวนทองคำเกิดนะครับแต่เดี๋ยวเราเนี่ยตีบอสดีกว่า เสียดายรับ quest ไม่ได้อ่ะเพราะตอนนี้130นะเราแค่127เอง ไม่ drop สักอย่างเลยอ่ะโอ้โหไปต่อกันที่เกาะท้องฟ้าครับแต่บอกว่าเกาะเงือกนะบอสที่เกาะนี้มา2ตัวนะฮะเพราะงั้นก็ผมต้องรีบหนีก่อนแม่งน่ากลัวจัด โอ้ เกือบโอเคโอ้โหไม่ drop อะไรเลยมาขอเด้งใส่หน่อยดิ เด้งใส่เลยเด้งสู้ <laughs> เด้งสู้ เด้งไม่ตายเหรอเรียบร้อยโอ้โหไม่ drop อะไรเลยเหรอเนี่ยโอเคน่าจะเป็นตัวสุดท้ายแล้วนะครับถ้าขาดเหลือตัวไหนต้องขออภัยด้วยนะลืมแล้วนะครับบอสแชงไม่นับนะครับ นี่นะ ได้อยู่ครับรอบนี้ไม่ตายบ่อย น่ากลัวจัดโอ้โหโคตรแม่นเลยแม่งโยนกลางอากาศได้ด้วยเหรอวะ นี่ครับตัวนี้มันจะขึ้นบอกเลยนะครับว่ามีบ่อน้ำวนนะครับบ่อน้ำวนแบบเขาเรียกว่าระดับโกนะครับเกิดที่นี่เลยนะครับเกาะแรกนี่ครับเฮ้ย drop ของ drop ของโอ้นึกว่าจะไม่ drop แล้วนะครับโอเคมาเดี๋ยวเราเนี่ยมาดู skill อีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็จะปิดคลิปแล้วนะแต่ก็ดีครับที่คลิปนี้เราได้ trident มาด้วยนะครับดีกว่าไม่ได้อะไรเลยนะมาครับผม skill แรกครับ M1 สามารถปาได้เลยนะครับแล้วก็สามารถกดค้างได้ด้วยถ้ากดค้างก็แรงขึ้นมานิดหน่อยนะครับจากเดิมนิดหน่อยแบบนี้ นี่เลยอู้ไม่นิดแล้วนะต่อไปครับ skill Z ครับนี่เลยสามารถเลือกได้ครับว่าจะให้มันระเบิดตรงไหนครับ นี่มันจะรวมเข้ามาเป็นระเบิดนะครับแล้วก็ระเบิดแบบนี้เลยต่อไปครับ skill X กด X เพื่อเล็งครับแล้วก็ พุ่งไปแปะหัวระเบิดถ้าแปะโดนนะครับแล้วมันไม่ตายเนี่ยหัวมอนนะครับจะกลายเป็นระเบิดนะประมาณนั้นแต่ถ้ามันตายก็ระเบิดตายไปเลยครับ นี่ ประมาณนี้โอเคต่อไปครับ skill C skill C ก็สามารถใช้ได้2โหมดเหมือนกันนะครับโหมดแรกคือกดค้างครับจะกลายเป็นกับดักระเบิดแบบนี้มันจะระเบิดแบบนี้เลยแล้วก็อีกโหมดหนึ่งนะครับถ้าเราไม่กดค้างก็จะปล่อยระเบิดออกมาเป็นพวงเลย นี่ครับผมแบบนี้ประมาณนี้โอเคต่อไปครับ skill F เป็นการดีดตัวขึ้นฟ้าครับแล้วก็ทำ damage ด้วยซึ่งถ้าเกิดว่าเราเนี่ยใช้ skill ตอนที่มันเป็นชื่อสีแดงแบบนี้เราจะเสียเลือดนะครับแต่ถ้ารอสักแป๊บหนึ่งมันจะกลายเป็นสีขาวครับนี่พอเป็นชื่อสีขาวปุ๊บก็จะไม่เสียเลือดครับแบบนี้เลยแต่ถ้าใครรีบร้อนก็สามารถใช้ได้เลยครับเอาไว้เดินทางอะไรประมาณนี้สุดท้ายครับ skill V กดค้างครับ แบกลูกระเบิดแล้วก็บึ้มแบบนี้เลยโอ้โหโคตรเท่ครับอ่ะแล้วหัวเราหายด้วยอ๋อมันคือการชาร์จให้หัวเราโตขึ้นแล้วก็ระเบิดเว้ยเอาละครับสำหรับในคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับใครที่ชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ผมด้วยสักคนละ1ครั้งครับขอสัก200ไลค์ครับอย่างที่บอกเลยสวัสดีครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายครับผม นี่ครับระเบิดหัวอีกรอบ บึ้ม